ฝนตกครับผม สวัสดีครับ นี่นี่มา ฝนตก มากินขนมกันเร็ว อ่ะ
อะไรดำอ่ะ
ข้าวโพด ข้าวตัง เฮ้ย ข้าวตัง ข้าวตังก่อน ข้าวตัง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว แม่แดง
พูดมองเลย
แม่แดง แม่แดงนั่งเรียบร้อยที่สุด แม่แดงต้องกินเยอะกว่า ลงมา
หรือพูดมองเลย
โพดตรงนี้โพด โพดนี้หมดเลย โพดตรงนี้ ข้าวโพด กินขนม
แล้วทำไมต้องกินข้างบนอ่ะ
ข้าวตัง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว แบ่งกันคนละอัน แม่แดง ฝนตกครับ เฉอะแฉะ แต่บรรยากาศก็ดีนะครับนี่ บรรยากาศก็เฉอะแฉะ แฉะนิดๆหน่อยๆ ลงมา นี่ ทำไมต้อง <laughs> มานี่มา
โยน
มา ลงมา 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 ลงมา
ดูทำ
อย่าเกาะกันดิ อันนี้ให้ข้าวโพด ข้าวตัง ข้าวเหนียว อ่ะ แม่แดง พอ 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 โอเคครับผม กับสามหน่อ ชุบ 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 มาแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ